คำเตือนวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทดลอง หรือเล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมคนบ้านะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับค่าย pg slot นั่นเองนะครับผมก็ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมไดโนเสาร์ในค่าย pg นะครับผมก็มีทุนมา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับก็จะไปที่ bet ห้าสิบบาทไปเลยกันครับ หมุนไปที่สิบตานะครับผมก็จัดเลย ไปครับทุกคน สวยงามครับสิบ ครับ ก็ผมก็จะเล่น แบบหมุนให้หมุนฟรีนะครับผมก็เป็นแนวทางของผมนะครับทุกคนนำไปใช้ได้นะครับผม ขอหมุนไปที่สามสิบฟรีแล้วกันนะครับผม ไปเลยครับเคสวยไดโนเสาร์ลงมาเออ ไปต่อ สิบสวยงาม บัฟเข้าให้เนี่ยไง ไปเรื่อยๆครับผม เคเต็มกราฟ เออ ไหลลงมาไหลลงมา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมคนบ้าคนนี้ด้วยนะครับสามร้อยเนี่ยครับเต็มคาราเบล สวยงามสวยโพด ไปต่อยาวๆครับผม เออ บวกมาแปดร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับผมเคสวยงามสิบลงมาแถวแรกนี่ไงครับผมตามนัด ตามนัดครับ free spin เออ ลุ้น free spin ลงมานี่ไง free spin ลงอีกเออสวยงาม บับกองให้เอเต็มกราฟไดโนเสาร์ลงมาเออ บวกมาเก้าร้อยหกสิบครับตามเมื่อกี้ครับ ก็สวยงามครับ free spin ครับผมแปดหมุนนะครับ มาครับเรามาเริ่มกันเลยครับ free spin bet ห้าสิบบาทครับ free spin ครั้งนี้จะได้เท่าไหร่ครับผมสิบลงมาบวกหนึ่งไปดีครับ A แถวสามน่าจะมานะครับผม ก็นำแนวทางผมไปใช้ได้นะครับก็ จะให้มันหมุนฟรีไปก่อนนะครับผม ตัวแพงยังไม่มานะครับ โหยแถวแรก ไปต่อไปต่อ เจ เออยังได้อยู่ ยังได้อยู่ตาหนึ่ง ไปครับคูณเจ็ดแล้วครับคูณเจ็ดนะครับสวยงาม บับเขาให้เค เออ เอมาสิบมาลูกสวยงามตามนั้น เคมาเออ ไดโนเสาร์ โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ครับบวกเท่าไหร่ครับบวกเท่าไหร่สองพันเจ็ดครับสวยงามครับผม ก็เต็มคาราเบลไปดิครับบับเขาให้เต็มครับ ยังบวกอีกหนึ่งครับยังมีชีวิตรอดอีกหนึ่งครับผม ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผม เจสวยงาม ยังเหลืออยู่ตาหนึ่งครับยังเหลืออยู่ตาหนึ่งครับผม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับไม่หมดไม่เลิกอ้าว <laughs> สวยครับตานี้บวกมาสามพันสองครับผมก็สวยงามอยู่นะครับ บับก็ให้ผม เออตัวแพงมาหน่อยลูกอืม สวยงามคิวสิบ ไดโนเสาร์ลงมาหน่อยลูกไดโนเสาร์ลงมาเออเจเต็มกราฟสวยงาม ไปต่อครับไปต่อครับทุกคนไปต่อครับไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆ free spin ลงมาขอเถอะ สวยงามครับสี่ตัวครับตานี้ จัดไป ขอหนักๆครับ free spin ครั้งนี้คูณสอง โอ้โหเอแถวแรกไม่มา เออเอได้อยู่ไหลไหลลงลูก บวกสองไปดีครับ บวกสองไปดีครับรออะไรครับ ไปต่อครับบวกหนึ่ง ตัวแพงมาหน่อยลูกตัวแพงไดโนเสาร์ตัวแพง อืม ก็เกมไดโนเสาร์เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆเพิ่ม bet นะครับสำหรับทุนน้อยก็ เป็น bet สิบบาทหรือห้าบาทหรือหนึ่งบาทก็ได้ครับแต่ขอให้เล่นแบบไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมไดโนเสาร์มันไม่มาง่ายๆนะครับผมก็ ขอให้ทุกคนอดทนหน่อยนะครับผมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเข้า free spin ครั้งที่สองไม่มาเลย มาสามร้อยเจ็ดสิบนะครับครั้งนี้ มาตัวแพงมา เออบวกหนึ่งอยู่ สิบแถวสามไม่มานะครับถ้าไม่งั้นเต็มครับ เต็มคาราเบลไปดีครับ ตัวแพงนี่ครับ ตัวแพงสามตัวบวกเท่าไหร่ บวกสองพันสองครับ สวยงามครับ เนี่ยครับ ถ้าตัวแพงมาเยอะๆเนี่ย บอกเลยว่าบวกเยอะแน่นอนครับสำหรับเกมไดโนเสาร์ครับ ก็ลุ้นให้เกมนั้น เอ้ยลุ้นให้พวกตัวไดโนเสาร์มาแบบติดๆกันครับ ก็ตัวเลขก็บวกอยู่แต่บวกไม่เยอะเท่าไดโนเสาร์นะครับผม เนี่ยตัวเลขก็บวกอยู่แปดร้อยแต่ไดโนเสาร์ตัวแพงมาบวก สองพันขึ้นนะครับรอบนี้บวกอยู่ที่สามพันสองครับ เท่าเดิมครับ เท่าเดิมครับ สวยงามอยู่ สวยงามอยู่ บวกมาห้าพันแล้วนะครับทุกคน ก็เป็นอะไรที่สวยงามจัดเลยนะครับผม มา free spin อีกแล้วนะครับผม โอ้โห คือกดเป็นติดนะครับ เห็นบอก บอกเลยว่าเล่นมาสักพักเห็นไหม free spin มันจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมไดโนเสาร์ครับ ก็ผมเล่นอยู่เวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ ก็ทุกคนไปตามได้นะครับผม ไปถล่มกันได้นะครับผม ก็ผมบวกมาแล้วห้าพันนะครับ free spin ครั้งนี้จะบวกเท่าไหร่ครับผมมาดูกัน แต่นี่ยังไงครับผม แต่ไดโนเสาร์ตัวไอ้นกอ่ะ มันจะบวกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เออ สีเขียวมาแถวแรกไดโนเสาร์สีเขียวนะ ไปต่อครับ ไปต่อครับ free spin ครั้งนี้จะบวกเท่าไหร่ จะบวกเท่าไหร่ ครั้งสุดท้ายขอ ขอ เออ ยังอยู่ ยังอยู่ บวกหนึ่งอยู่ เออ ได้อยู่ เนี่ย ตัวแพง ขอเหอะแถวสอง โอ้โห ถ้าแถวสองมาบอกเลยไม่ต่ำกว่าห้าพันอ่ะตาเนี่ย ไปครับ free spin ครั้งนี้บวกอยู่ที่พันแปดครับ โอ้โห บวกมาหกพันต่อ สีเขียวมาแต่สีเขียวมาแถวแรก เจมาไดโนเสาร์สีเขียวนี่ไง โอ้โห แต่บวกร้อยหนึ่งอ่ะ เสียดายจัง ขอเพิ่ม bet แล้วกันนะครับ ไปที่ bet ร้อยครับกำไรเราทวนแล้วครับ ขอไปที่ bet ร้อย ไปต่อที่ bet ร้อยครับ free spin ตกเปล่า free spin ตกเปล่าลุ้น free spin อย่างเดียวอ่ะ มาเหอะ นี่ไง สวยงามอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ อืมได้อยู่แปลว่าได้อยู่ บวกมาหนึ่งพันครับ สวยงาม เออ นี่ไง มาลุ้น free spin ต่อ เขียวมาดอกแรกก่อน เออ สวยงาม free spin ต่อไปครับ ยังไงครับ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆ free spin มาแน่นอนครับสำหรับเกมไดโนเสาร์ครับ ต้องอดทนครับสำหรับเราเล่นเกมนี้ต้องอดทนครับทุกคน ก็ถ้าใครอยากเล่นคิเอออยากเล่นกับผมก็อยากถล่มก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม ไปจัดมาเลยแล้วครับ เต็มคาราเบลเปล่า เต็มคาราเบลเปล่า เออ บวกสอง มาดิครับ ก็มาดิครับ นี่ไงไดโนเสาร์ครับ ถึงตัวไม่แพงก็บวกประมาณหนึ่งพันอะ บอกเลยพันขึ้นอะ ถ้าไดโนเสาร์มา โอ้โห เน็ตก็จะช้าหน่อยนะครับ ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม เน็ตผมไม่ค่อยดี ขอเถอะสีเขียว ไดโนเสาร์สีเขียว ไดโนเสาร์สีเขียวมาเถอะ แถวสอง ไดโนเสาร์สีเขียวแถวสอง ก็ได้อยู่นะครับ ตานี้ก็บวกมา สองพันห้าร้อย ครับ ไดโนเสาร์ตัวนั้นแน่ๆครับ บอกเลย เออ ไดโนเสาร์มาอีกแล้ว บอกเลยถ้า หน้า หน้าเกมมาแต่ไดโนเสาร์ เตรียมตัวบวกอะทุกคนบอกเลย เนี่ย คิงก็บวกเยอะอยู่ ไปต่อครับ ไปต่อยาวๆ โอเค สวยงาม บวกสองไปดิ ขอเถอะ ตานี้ขอสักหมื่นหนึ่ง ฟิลิปปินส์ตานี้อยู่เหลืออยู่สี่ตาขอสักหมื่นหนึ่ง มาเปล่า มาเปล่า เงียบปิด เงียบปิด สีเขียว อื้อหือ ตาสุดท้าย มับ มับเอาไว้ โอ้โห ก็ตานี้ก็บวกมา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ ผมก็จะพอแค่นี้แล้วกันนะครับ บวกมา หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ฝาก